ผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากเป็นหนึ่งในรายชื่อของผู้ชายคนนี้ เขาคือสุดยอดนักฆ่าอันดับหนึ่งขององค์กร ขนาด CIA ยังไม่กล้าที่จะเล่นด้วย และภารกิจในครั้งนี้เขาได้รับว่าจ้างให้ไปลอบสังหารประธานาธิบดีแห่งรัสเซีย แต่ปัญหาก็คือเขาถูกหักหลังจากคนทั้งองค์กร จุดจบและความหายนะของเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร N Studio Present Hitman ปี 2007 โคตรเพชฌฆาต 47 หนังเรื่องนี้มีฉากที่รุนแรงหลายฉากนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ เปิดเรื่องมาที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษดูเหมือนว่ามีชายคนหนึ่งกำลังกลับมาบ้าน แต่ทันใดนั้นเองเขาก็ได้สะดุดกับศพศพหนึ่งที่อยู่ในบ้านของเขา ซึ่งมันเป็นจังหวะเดียวกับที่ชายคนหนึ่งได้เปิดไฟขึ้นมาพอดี และนี่คือพระเอกของเรา Hitman Agent 47 นักฆ่าอันดับหนึ่งขององค์กร และผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่าไมค์เป็นสายลับพิเศษนานาชาติ หรือที่เรียกง่ายๆก็คือตำรวจสากล พระเอกก็สั่งให้ไมกี้นั่งลงคุยกับเขาดีๆ และถ้าคุณบีบผม คุณไม่ได้ตายคนเดียวแน่ ครอบครัวคุณต้องตายด้วย และจากสีหน้าของไมกี้เหมือนเขาจะรู้นะครับว่าตัวเองกำลังจะชะตาขาด เพราะการปรากฏตัวทุกครั้งของชายที่อยู่ตรงหน้า มันจำเป็นต้องมีคนตาย ก่อนที่พระเอกจะได้บอกกับไมกี้ว่า ผมจะถามคำถามคุณ และคำตอบของคุณจะเป็นตัวตัดสินว่าคืนนี้จะจบลงยังไง คุณเป็นคนดีไหมสารวัตรแต่คุณเคยฆ่าคน และสิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือ คนดีเขารู้สึกยังไง เวลาที่ต้องฆ่า ก่อนที่พระเอกจะเล่าเรื่องของตัวเองให้ไมกี้ฟัง ว่าที่ที่เขาโตมามันไม่มีความปราณี เขาถูกฝึกให้ฆ่าคนตั้งแต่ยังเด็ก ไม่มีความกลัวไร้ข้อด้อย ไม่มีข้อกังขา แน่นอนเพื่อจุดประสงค์เดียวนั่นก็คือการฆ่า และผมคนที่คุณกำลังตามล่าอยู่ คือสุดยอดอันดับหนึ่งของนักฆ่า และนี่คือปฐมบทของ Hitman โคตรเพชฌฆาต 47 3 เดือนก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่ามีกองกำลังติดอาวุธอยู่กลุ่มหนึ่งได้จับลูกน้องของพวกมันมานี่แหละครับ เพราะว่าไอ้ลูกน้องคนนี้มันได้ขโมยของของหัวหน้าไป หัวหน้ามันก็ได้สั่งสอนเลยนะครับบังอาจมาขโมยของของกูไป แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้ลูกน้องคนนี้มันกลับพูดไม่ได้นี่สิครับ และที่คอเหมือนจะมีรอยเย็บอีกด้วย พอไอ้หัวหน้ามันถามคนที่จับมา ลูกน้องมันก็ได้บอกว่ามีนายหน้าชาวอเมริกัน หาตัวมาให้ ผมไม่ได้จับมันมาเอง และแน่นอนครับคนที่หาตัวมาให้นั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเอง Agent 47 เหมือนกำลังดักฟังวิทยุอยู่ด้วย และรอยเย็บที่คอนั่นก็คือแผลที่พระเอกให้มันกระดกลูก C4 เข้าไปนั่นเอง เป็นไงล่ะโคตรดิบเลย และกว่าพวกมันจะรู้ตัวเรียบร้อยฮะ เป็นกล้วยปิ้งเลย และหลังจากเหตุการณ์กล้วยปิ้งหมู่คนที่ต้องมาทำคดี นั่นก็คือไมกี้นี่แหละครับ ซึ่งไมกี้เขาเป็นคนที่ติดตามคดีของพระเอกมาตลอด 3 ปี และแน่นอนครับไม่เคยจับพระเอกได้สักครั้งเลย ถึงแม้ทุกคนจะหาว่าเขาบ้า แต่ไมกี้เขาก็เชื่อมั่นนะครับว่าสักวันหนึ่งจะจับตัวพระเอกได้ และนี่คือการสังหารทั้งหมดของพระเอกมาตลอด 3 ปีที่ไมกี้ติดตามคดีมา ตัดมาที่โรงแรมแห่งหนึ่งในประเทศรัสเซียเรามาหาพระเอกของเรากันดีกว่า Agent 47 ซึ่งตอนนี้พี่แกก็กำลังกระดกวิสกี้อยู่ก่อนที่พระเอกจะเดินไปที่ถังน้ำแข็งแล้วก็มือจุ่มลงไป หรือว่าพี่แกเป็นตะคริวกันนะ หลังจากนั้นก็เดินกลับห้อง แต่ก็ไม่ลืมที่จะวางกับดักเอาไว้ เป็นถึงระดับมือพระกาฬเรื่องพวกนี้ขาดไม่ได้อยู่แล้วครับรวมถึงการเตรียมทางหนีทีไล่ไว้อีกต่างหากโดยการผูกเชือกไว้ที่ริมระเบียง ก่อนที่พระเอกจะได้ติดต่อกับองค์กรนักฆ่ารับจ้างที่เขาทำงานอยู่ เพื่อรับค่าจ้างที่ไประเบิดเป็นกล้วยปิ้งมาตอนต้นเรื่อง แน่นอนครับงานนี้ได้รับเต็มจำนวนสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ภารกิจต่อไปนี่สิครับ ซึ่งทางองค์กรก็ได้แจ้งว่าลูกค้าอยากประสงค์ให้ลงมือในที่สาธารณะทั้งๆที่พระเอกก็มีแผนการเตรียมไว้อยู่แล้ว แต่แน่นอนครับยังไงลูกค้าก็คือพระเจ้า พระเอกก็เลยตกลงที่จะทำตาม ก่อนที่ทางองค์กรจะเปิดเป้าหมายให้พระเอกดูนะครับและผู้ชายคนนี้ก็คือเป้าหมายของพระเอกนี่แหละครับเขาชื่อมิคาอิลเบลิคอฟเป็นประธานาธิบดีของประเทศรัสเซีย ซึ่งมิคาเอลเบลิคอฟเขาจะจับมือกับประเทศอเมริกาและชาติตะวันตก มันจึงทำให้เกิดการขัดผลประโยชน์กันภายในของพวกระบบทุนนิยมในประเทศรัสเซีย ง่ายๆก็คือถูกสั่งเก็บเพราะไปจับมือกับชาติตะวันตกนี่เอง ส่วนนี่ก็คือน้องชายของมิคาอิล มันชื่ออุนเดรบิลิคอฟ สถานะค้ายาเสพติดและก็อาวุธสงคราม และนี่ก็คือเป้าหมายที่พระเอกต้องไปเก็บมิคาอิลเบลิคอฟ ประธานาธิบดีรัสเซีย ในวันต่อมาในขณะที่มิคาอิลออกมาปราศัยตามปกติ และก็กำลังสัมภาษณ์กับนักข่าวอยู่นั่นเอง มันก็ได้มีสไนเปอร์เล็งมาที่มิคาอิล และนั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเอง เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ หลังจากภารกิจทุกอย่างเสร็จสิ้น พระเอกก็กำลังจะกลับอเมริกานี่แหละครับ แต่เผอิญมันดันมีสายหนึ่งโทรเข้ามา นั่นก็คือองค์กรนักฆ่าของพระเอกที่มารายงานว่ามีพยานพบเห็นพระเอกในเหตุการณ์การก่อยิงมิคาอิล ซึ่งตอนแรกพระเอกก็งงนะครับ แต่ยังไงก็ต้องไปปิดปากเธอก่อนเพื่อความปลอดภัย พระเอกจึงตกลงที่จะรับงานไปฆ่าเธอทิ้งซะ ไม่รอช้าครับ พระเอกรีบมาเก็บเธอทันที และผู้หญิงคนนี้เธอชื่อว่านิก้า คือคนที่พระเอกต้องมาเก็บ แต่ในจังหวะที่พระเอกกำลังจะยิงนิก้า นิก้าเธอก็หันมามองพระเอกนะครับ แล้วเธอก็หันไปเดินต่อ เหมือนว่าเธอไม่เคยเจอพระเอกมาก่อน ทีนี้พระเอกก็ยืนเหวอสิครับ ยังไงวะเนี่ย สรุปเคยเห็นกูหรือเปล่า แต่ทันใดนั้นเองพระเอกก็เกือบจะโดนเก็บนะครับ โดย hitman คนอื่นๆ แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของพระเอกครับที่รอดมาได้ และในเวลาเดียวกันคนที่ต้องมาทำคดีนี้นั่นก็คือไมกี้นี่แหละครับ เพราะเขารู้นะครับว่าเป็นฝีมือของพระเอกแน่นอน ก่อนที่ไมค์จะได้เปิดดูเหตุการณ์ที่มิคาอิลนั้นโดนยิง แต่ทันใดนั้นเองก็มีสายหนึ่งโทรเข้ามาหาไมกี้ ซึ่งในสายก็ได้บอกว่าเขาได้รู้ที่ซ่อนตัวของพระเอกแล้ว ตอนแรกไมกี้ก็งงนะครับ รู้ได้ยังไงไอหมอนี่มันเป็นผี แต่ก็ช่างเรื่องนั้นไว้ก่อน ยังไงไมกี้ก็ต้องจับตัวพระเอกให้ได้ ส่วนทางฝั่งของพระเอกก็ได้ยืนยันกับทางองค์กรนะครับว่านิก้าไม่เคยเห็นเขาแน่นอน แต่ทางองค์กรก็ไม่สามารถโอนเงินค่าจ้างให้ เพราะถือว่าภารกิจไม่สำเร็จตามเป้าหมาย ตอนแรกพระเอกก็เถียงนะครับว่าเขาฆ่าเบลิคอฟไปเรียบร้อยแล้ว แต่ทางองค์กรก็ได้เปิดคลิปนี้ขึ้นมาให้ดู ยังไงล่ะครับทีนี้ไอ้เบลิคอฟมันยังไม่ตาย ทั้งๆที่พระเอกก็เป่าหัวมันไปเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่พระเอกจะได้ถามกับทางองค์กรไปตรงๆว่าใครเป็นคนจ้างฆ่าเบลิคอฟกันแน่ และถ้าคุณไม่ยอมบอกผม ผมจะตามล่าพวกคุณทั้งหมด ส่วนทางฝั่งของไมกี้ ตอนนี้พวกเขาก็มาถึงโรงแรมที่พระเอกซ่อนตัวอยู่นะครับ แต่ประเด็นมันก็คือทำไมถึงมีตำรวจรัสเซียมากันเป็นขโยง ซึ่งตำรวจทุกนายอยู่ภายใต้คำสั่งของผู้ชายคนนี้ เขาชื่อว่ายูริฟมาคอฟ เขาเป็นหัวหน้าของหน่วยงาน FSB หน่วยงานความมั่นคงของประเทศรัสเซีย ถ้าให้เข้าใจง่ายก็เหมือน FBI ในอเมริกานี่แหละครับ ซึ่งไมค์ก็ได้เตือนกับทางรัสเซียว่าผมรู้จักผู้ชายคนนี้ดี ห้ามบุกเด็ดขาด แต่แน่นอนครับ คนที่มีอำนาจสั่งการที่นี่นั่นก็คือยูรินี่แหละครับ บุกเข้าไปเลยจะรออะไรมากันเป็นขโยงชนะแน่นอน ส่วนทางฝั่งของพระเอกทางองค์กรก็ได้ติดต่ออย่างลับๆว่า คนที่จ้างฆ่าก็คือเบลิคอฟ และตอนนี้พวกเขารู้ตำแหน่งที่ซ่อนของคุณแล้ว ชิบหายสิครับงานนี้เบลิคอฟเขาจะจ้างฆ่าตัวเองทำไม ซึ่งมันเป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าหน้าที่ได้มาถึงหน้าห้องของพระเอกแล้วนะครับ แล้วเป็นยังไงไปดูกันเลย พระเอกไม่รอช้าครับรีบเดินไปที่ตู้น้ำแข็งทันทีตอนแรกก็นึกว่าพี่แกเป็นตะคริวแต่ความจริงไม่ใช่ครับพระเอกเขาได้ซุกปืนไว้ในนั้นเดี๋ยวพวกมึงเจอกูแน่ไม่รอช้าครับพระเอกเปิดก่อนเลยมากี่คนก็ตายเรียบก่อนที่พระเอกจะได้งัดลิฟต์เพื่อทำอะไรบางอย่างและสิ่งนั้นก็คือ แต่ในจังหวะที่พระเอกกำลังจะหนีไมกี้ก็เกือบจับพระเอกได้นะครับแต่สุดท้ายเขาก็ตามไม่ทัน สุดท้ายพระเอกก็หนีไปได้เหมือนเคยหลงเหลือไว้เพียงแค่กระเป๋าใบหนึ่งเท่านั้นส่วนหน่วยสวาทตายไปทั้งหมด16นายก่อนที่ไมกี้จะได้ตรวจดูกระเป๋าของพระเอกมันก็เป็นอาวุธทั่วไปนี่แหละครับแต่สิ่งที่น่าสนใจมันคือไอ้ตัวนี้เครื่องดักฟังการสนทนาก่อนที่ยูริจะเข้ามาขอคุยกับไมค์เป็นการส่วนตัวก็เรื่องของพระเอกนี่แหละครับยูริเขาไม่อยากให้คนนอกเข้ามาเกี่ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจรัสเซียเถอะซึ่งดูเหมือนว่าทางรัสเซียจะปิดบังอะไรบางอย่างทำไมเขาไม่อยากให้ตำรวจสากลรู้กันนะส่วนทางฝั่งของพระเอกเงินเหลือๆครับแปลงโฉมแป๊บเดียวโคตรหล่อเลยก่อนที่พระเอกจะหยิบรูปนิก้าขึ้นมาดูและนี่คือเป้าหมายต่อไปของพระเอกเขาต้องรู้ให้ได้ว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนะว่าทำไมเบลิคอฟถึงต้องจ้างฆ่าตัวเองและทำไมถึงเอานิก้ามาเป็นเหยื่อล่อพระเอกให้เขาเกือบโดนสอยวันนี้ไม่นานเท่านั้นครับพระเอกได้มาถึงหน้าห้องของนิก้าและได้แกล้งทำเป็นเอาดอกไม้มาให้โดยการอ้างว่าเป็นดอกไม้ของคุณเบลิคอฟที่ฝากมาให้เธอและพอนิก้าเปิดประตูเท่านั้นแหละครับพระเอกก็ได้บอกว่าถ้าเธอส่งเสียงเธอไปหวันแน่และขอให้เธอมากับฉันโดยดีถ้ายังไม่อยากตุยพระเอกก็ได้จับนิก้ามาที่โรงแรมแห่งหนึ่งก่อนที่จะได้ถามกับนิก้าว่าเธอเคยเห็นฉันหรือเปล่าแน่นอนครับนิก้าไม่เคยเห็นก่อนที่พระเอกจะได้ถามกับนิก้าต่อว่าแล้วเบลิคอฟล่ะทำไมเขายังไม่ตายทั้งที่ฉันก็เพิ่งเป่าหัวไปแล้วแท้ๆซึ่งนิก้าเธอก็ไม่รู้นะครับและตอนนี้เธอก็หมดประโยชน์แล้วพระเอกก็กำลังจะเป่าหัวนิก้าทิ้งแต่ทันใดนั้นพระเอกก็ได้ถามกับนิก้าว่าทำไมเธอถึงสักที่หน้าเพราะมันเป็นที่เดียวที่เบลิคอฟจะไม่ตบตีฉันคือในหนังเรื่องนี้นิก้าเธอเป็นสาวในสต็อกของเบลิคอฟนะครับพระเอกเขาก็เปลี่ยนใจไม่ฆ่านิก้าทิ้งก่อนที่จะให้นิก้าเล่าเรื่องน้องชายของเบลิคอฟมาให้ฟังหน่อยนั่นก็คืออุนเดเบลิคอฟจำกันได้ไหมครับนิก้าเธอก็ได้บอกว่าไออุนเดรมันโรคจิตมันค้าอาวุธสงครามยาเสพติดแล้วก็ผู้หญิงทาง CIA อยากให้มันตายพอพระเอกได้ฟังก็ของขึ้นเลยทีเดียวก่อนที่จะได้บอกกับนิก้าว่าเธอต้องไปกับฉันเพราะฉันจะจบเรื่องนี้ด้วยตัวเองและแน่นอนเธอต้องอยู่ในแผนการนี้ด้วยหลังจากนั้นพระเอกและนิก้าก็มายังสถานีรถไฟของมอสโกแต่ประเด็นก็คืองานนี้มันมีไมกี้และลูกน้องดักอยู่ด้วยนี่สิครับแถมอีกอย่างยังมี hitman คนอื่นๆดักไว้อีกด้วยเพราะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางเดียวที่จะเข้าไปยังเมืองหลวงของรัสเซียพระเอกจึงปลอมตัวเป็นตำรวจนายหนึ่งเพื่อหลอกล่อ hitman คนอื่นตามเขาไปซึ่งในเหตุการณ์นี้ไมกี้ก็ได้เห็นด้วยนะครับจึงสั่งให้ลูกน้องตามไปเช่นกันเรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวพระเอกก็ไม่รอช้าครับรีบโดดลงไปข้างล่างทันทีและกว่า hitman นายนี้จะมาถึงตัวพระเอกก็ช้าเกินไปแล้วครับโดนเก็บไปหนึ่งหน่อแต่ประเด็นก็คือมันยังไม่หมดแค่นี้สิครับมันดันมีคนจะมาตามล่าพระเอกต่อและพอพระเอกมาดูเท่านั้นแหละครับมากันทั้งตี้เลยและทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือพระเอกแน่นอนครับปืนจ่อมาเยอะขนาดนี้พระเอกสู้ไม่ได้หรอกพระเอกจึงได้บอกว่าเรามาตายแบบมีเกียรติกันไหม และพอทุกคนตอบตกลงสิ่งนั้นก็คือการโยนปืนทิ้งแล้วมาซัดกันด้วยดาบกันดีกว่า ซึ่งมันเป็นเกียรติยศของนักฆ่าและเมื่อทุกคนพร้อมแล้วก็ไปใส่หนูกันได้เลย งานนี้บอกเลยครับว่าพระเอกชิวๆครับเพราะเป็นถึงอันดับหนึ่งของนักฆ่าเรื่องแค่นี้หมูหมู และพอทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จ พระเอกก็ไปรับตัวนิก้านะครับที่ซ่อนตัวอยู่แต่ทันใดนั้นเอง ลูกน้องของไมกี้ก็เดินมาทางนี้พอดี แต่ก็ไม่ทันพระเอกนะครับและในจังหวะที่พระเอกกำลังจะฆ่าลูกน้องของไมกี้ไมกี้ก็ได้บอกว่าให้จับตัวเขาไปแทน เพราะฉันเห็นหน้านาย นายไม่จำเป็นต้องฆ่าเขา งั้นก็จัดให้เน้นๆหนึ่งลูก แต่ในจังหวะที่พระเอกกำลังจะเดินไปฆ่าไมกี้นั้นนิก้าก็ขอร้องให้พระเอกอย่ายิงไมกี้เลย ถือว่าเธอขอเว้นไว้สักหนึ่งชีวิตเถอะ มันจึงทำให้พระเอกไม่ได้ฆ่าไมกี้นะครับจึงทำให้ไมกี้รอดไปได้ และหลังจากที่ไมกี้รอดออกมายูริมาคอฟก็มาหาไมกี้เหมือนเดิมครับ และก็ยื่นข้อเสนอให้ไมกี้2ข้อ ข้อแรกคุณกลับประเทศไปซะ และผมจะเขียนรายงานเรื่องคุณอย่างดี หรือข้อ 2 ผมจะเขียนรายงานเรื่องคุณที่คุณใช้อำนาจเกินหน้าที่ของตัวเอง ไมกี้จึงได้ตอบว่าไปตายซะ เพราะทางรัสเซียดูเหมือนจะมีเรื่องปิดบังจริงๆนะครับ กูเพิ่งโดนนักฆ่ายิงมายังไล่ให้กูกลับประเทศอีกอะไรวะเนี่ย และพอยูริกลับมาที่สำนักงานยูริก็ได้ต่อสายหาใครบางคน และในการสนทนาครั้งนี้ไมกี้ก็ได้ดักฟังด้วยนะครับ และคนที่ยูริมาคอฟกำลังคุยด้วยนั่นก็คือมิคาอิลเบเลคอฟประธานาธิบดีรัสเซีย ซึ่งดูเหมือนว่ายูริและมิคาอิลเขาจะมีแผนการอะไรบางอย่างร่วมกัน แต่ก็ดักฟังยังไม่ทันจบครับ ลูกน้องของยูริมาคอฟก็ได้พาไมกี้กลับประเทศทันที ส่วนทางฝั่งของพระเอกก็ได้มานัดเจอกับใครบางคน และนี่แหละครับคือการนัดเจอของนักฆ่าและผู้ชายคนนี้คนที่พระเอกมานัดเจอ เขาชื่อว่าเจ้าที่สมิธเป็นหัวหน้าของ CIA และในการสนทนาครั้งนี้เราจะได้รู้ว่ามิคาอิลเบลิคอฟเป็นตัวปลอมนะครับ เพราะตัวจริงโดนพระเอกเป่าหัวไปตั้งนานแล้ว และไอตัวปลอมนี่แหละครับที่เป็นคนจ้างฆ่าพระเอก มันเป็นคนสั่งให้พระเอกยิงมิคาอิลตัวจริงทิ้งไปซะ และหลังจากนั้นก็สั่งเก็บพระเอกต่อ ง่ายๆ ก็คือผู้มีอำนาจในรัสเซียเขาไม่ชอบมิคาอิลตัวจริงนะครับที่จะไปจับมือกับชาติตะวันตก เลยสั่งเก็บมิคาอิลตัวจริง แล้วก็ส่งมิคาอิลตัวปลอมมาเข้าใจกันใช่ไหมครับ และพวกมันก็มาใช้บริการองค์กรของพระเอกในการสั่งเก็บมิคาอิล และหลังจากนั้นก็สั่งเก็บพระเอกต่อเพื่อไม่ให้ใครรู้เรื่องนี้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทางรัสเซียจึงไม่อยากให้ตำรวจสากลรู้เรื่องนี้ และก็พยายามไล่ไมกี้ให้กลับประเทศไปซะ และในการสนทนาครั้งนี้ พระเอกจะเก็บอุนเดรบิลิคอฟให้น้องชายของมิคาอิลเบลิคอฟ แต่ขอให้เจ้าที่สมิธช่วยเหลือเขาอะไรบางอย่างเป็นการตอบแทน และผู้ชายคนนี้แหละครับคือเป้าหมายต่อไปของพระเอกในการเข้าถึงตัวอุนเดรบิลิคอฟ ผู้ชายคนนี้เขาเป็นพ่อค้าอาวุธ เขาชื่อว่าคุณไพรส์เป็นพ่อค้าขายอาวุธนี่แหละครับ และจะนัดเจอกับอุนเดรบิลิคอฟในคืนนี้ หน้าที่ของพระเอกก็คือไปเก็บคุณไพรส์และก็ปลอมตัวเป็นคุณไพรส์ในการไปหาอุนเดรบิลิคอฟแทน ไม่รอช้าครับ พระเอกได้พานิก้าไปดินเนอร์ โดยการไปร้านอาหารเดียวกับที่คุณไพรส์นั้นจะไปในคืนนี้ และในจังหวะที่ดินเนอร์กันพระเอกก็ได้หยิบแก้วใบหนึ่งมา ซึ่งมันไม่ใช่โต๊ะของพระเอกหรอกครับ มันเป็นโต๊ะของคุณไพรส์พนักงานก็ได้บอกกับพระเอกว่าขอโทษนะครับ นี่เป็นของลูกค้าโต๊ะอื่น พระเอกก็ได้หลอกถามว่าโต๊ะของคุณไพรส์เหรอ พอพนักงานตอบว่าใช่ พระเอกก็ได้คืนแก้วนะครับ แล้วก็ขอโทษ แน่นอนครับ พระเอกไม่ได้จำผิดหรอก แต่มันคือหนึ่งในแผนการ พอคุณไพรส์ดกแก้วที่พระเอกจับไปเท่านั้นแหละครับ อาการก็มาเลย และพอคุณไพรซ์ไปเข้าห้องน้ำพระเอกก็ได้ตามไปเลย และก็ได้แกล้งเป็นคนธรรมดานี่แหละครับให้ตรวจอาวุธตามปกติก่อนที่จะเดินเข้าไป หารู้ไหมครับพระเอกได้เตรียมการไว้หมดแล้วทุกอย่างถูกเตรียมไว้ในห้องน้ำหลังจากนั้นก็เป็นไปตามคลิปเลยครับเป่าซะเป็นกล้วยปิ้งเลย พระเอกได้ทำการส่งคุณไพรซ์และลูกน้องไปคุยกับรากมะม่วงได้สำเร็จและหลังจากนั้นก็ได้เวลาปลอมตัวเป็นคุณไพรซ์ในการไปหาอุนเดเบริคอฟและผู้ชายคนนี้แหละครับคืออุนเดเบริคอฟน้องชายของมิคาอิลเบริคอฟเจ้าพ่อค้าอาวุธแต่ในขณะที่กำลังซื้อขายกัน เพื่อนของอุนเดรก็ได้มาบอกกับอุนเดรว่าพระเอกไม่ใช่คุณไพรซ์แต่ดูเหมือนว่าพระเอกจะรู้ทันนะครับและก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรทั้งสิ้น ดูเหมือนว่าจะเตรียมการมาไว้อย่างดี คือในขณะที่ซื้อขายกันไออุนเดรมันก็อวดปืนของตัวเองใหญ่เลยนะครับอ้างว่าดีอย่างนู้นดีอย่างนี้ของดีมีคุณภาพ แต่แน่นอนครับใครมันจะไปรู้ดีเท่านักฆ่าคนที่จับปืนอยู่ทุกวันเหมือนกับจับแปรงสีฟันในตอนเช้า พระเอกก็ได้เถียงกับไออุนเดรนะครับปืนพวกนี้มันของก๊อปจากจีนนี่หว่าของกากแบบนี้เอามาขายได้ยังไง เหมือนพยายามจะปั่นประสาทไออุนเดรไออุนเดรมันก็ไม่รอช้าครับใส่ก่อนเลย หลังจากนั้นก็ใส่นัวกันทันทีระหว่างพระเอกกับพวกของอุนเดรฉากนี้โคตรเดือดเลยนะครับมันทำให้เราได้รู้ว่าอย่ามีเรื่องกับนักฆ่าอันดับหนึ่งเด็ดขาดหนึ่งคนเก็บยกตี้ และพระเอกแกใจโคตรนิ่งเลยไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรทั้งนั้น และจนแล้วจนรอดครับสุดท้ายเหลือแค่อุนเดรคนเดียว พระเอกก็ไม่รอช้าครับเป่าหัวมันทันที และพอทุกอย่างเสร็จสิ้น พระเอกก็ได้มาส่งนิก้าที่สถานีรถไฟ เพื่อให้เธอออกจากเมืองนี้ซะ เธอจะได้ปลอดภัย ซึ่งในระหว่างทางนิก้าเธอก็ได้บอกกับพระเอกว่า ตอนยังเด็กเธอเคยฝันว่าเธออยากมีสวนองุ่นเป็นของตัวเอง แต่โตมาเธอเป็นได้แค่อีตัวเท่านั้น เธอคงไม่มีวันนั้นวันที่ความฝันของเธอนั้นจะเป็นจริง ซึ่งพระเอกก็แอบดูโบชัวอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร และก่อนจะจากกันนิก้าเธอก็ได้ถามชื่อกับพระเอกนะครับว่าเขาชื่ออะไร ซึ่งพระเอกก็ตอบเพียงแค่ว่าที่ที่ฉันโตมาเขามีแต่หมายเลขเท่านั้น และฉันหมายเลข 47 ซึ่งในหนังเรื่องนี้มันจะมีฉากความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆของตัวละครอยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่มา เพราะพระเอกเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับนิก้า ง่าย ๆ ก็คือแอบรักเขาข้างเดียวนั่นเอง และเธอไม่ต้องตามหาฉัน ฉันจะเป็นคนไปหาเธอเอง เพราะฉันมีภารกิจที่ต้องทำให้เสร็จ ขอเพียงแค่ตัวเธอปลอดภัยก็พอ ส่วนทางฝั่งของไมกี้ก็ได้นั่งวิเคราะห์อาวุธของพระเอกอยู่นะครับ แต่ดูเหมือนว่าไมกี้จะสนใจอย่างหนึ่งของพระเอก นั่นก็คือกุญแจรูปไม้กางเขนนี่แหละครับ เขาจะพกมันไว้เพื่ออะไรกันนะ หรือว่ามันเป็นกุญแจสำหรับไขอะไรบางอย่าง ก่อนที่ในข่าวจะได้รายงานว่าจะมีพิธีศพของอุนเดรเบลิคอฟในวันพรุ่งนี้เช้า ซึ่งไมกี้ก็รู้ได้ทันทีนะครับว่านี่แหละต้องเป็นแผนการของพระเอกแน่ ในการลอบฆ่ามิคาอิลเบลิคอฟในงานศพของอุนเดร ส่วนทางฝั่งของยูริมาคอฟเขาก็ได้ถูกนำตัวมานัดเจอกับใครบางคน และคนนั้นก็คือมิคาอิลเบลิคอฟที่เป็นตัวปลอมนะครับ ซึ่งในห้องนี้มันมีศพของพยานทุกคนทั้งมิคาอิลอุนเดร แต่มันยังขาดไปอีกหนึ่งคน นั่นก็คือพระเอกคนที่จะเปิดโปงเรื่องของพวกเราได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของแกยูริฆ่ามันให้ได้ก่อนที่มันจะมาฆ่าพวกเรา และในจังหวะที่ยูริกำลังจะออกจากสำนักงาน เรียบร้อยฮะโดนพระเอกของเราชิงตัวไปก่อน พอยูริตื่นขึ้นมาเขาก็ถูกมัดไว้นะครับ และแน่นอนครับทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของพระเอก พระเอกก็ได้บอกกับยูริว่า เมื่อเวลาบ่าย 2:30วิทยุที่อยู่ที่มือนายจะใช้งานได้ นายมีเวลา 30 วินาทีในการสั่งยิงเบลิคอฟเพื่อตัวนายเอง และถ้าหากนายไม่ทำเครื่องที่มัดตัวนายอยู่จะเริ่มทำงาน นายจะถูกเผาทั้งเป็น แน่นอนจะไม่มีใครจำศพนายได้ และทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับนาย อยู่หรือตายนายเลือกเอง และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่เป็นงานศพของอุนเดรเบลิคอฟ ซึ่งงานนี้ไมกี้ก็มาด้วยนะครับ และคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าไมกี้เขาเป็นนายพลของรัสเซีย นายพลก็ได้บอกกับไมกี้ว่าถ้าไอ้มือสังหารนั้นมันบุกมา สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือ วางยาสลบประชาชนทั้งหมด และก็ค่อยเข้าทำการจับกุมมือสังหารทันที นี่แหละครับวิธีการจัดการของประเทศรัสเซีย ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องประชาชนไม่อยู่ในแผนการ และพอถึงเวลาที่เบลิคอฟจะขึ้นมาพูด วิทยุก็สามารถเปิดใช้งานได้แล้วนะครับ ทางยูริก็ไม่รอช้าครับ รีบวอวิทยุหาลูกน้องทันที และด้วยความกลัวตายยูริก็ได้ย้ำกับลูกน้องชัดเจนนะครับว่าเปลี่ยนเป้าหมายสั่งยิงเบลิคอฟเดี๋ยวนี้ ไม่รอช้าฮะลูกน้องของยูริก็ยิงทันที แต่ไอเบลิคอฟมันยังไม่ตายนะครับและปฏิบัติการวางยาสลบประชาชนก็ได้เริ่มต้นขึ้น เพื่อทำการจับกุมมือสังหาร และในจังหวะที่หน่วยคุ้มกันกำลังนำตัวเบลิคอฟหนี พระเอกก็ได้เข้ามาดักเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะได้เก็บลูกน้องของเบลิคอฟหมดตี้เลย จนเหลือแค่เบลิคอฟคนเดียว ก่อนที่พระเอกจะจับตัวเบลิคอฟไป ส่วนทางฝั่งของไมกี้ก็กำลังยืนงงอยู่นะครับว่าพระเอกจะมีวิธีการไหนอีก ในการเอาตัวรอดออกไปจากที่นี่ ก่อนที่ไมกี้จะได้เหลือบไปเห็นสัญลักษณ์หนึ่งบนกำแพงของโบสถ์ซึ่งสัญลักษณ์นั้นมันตรงกับกุญแจของพระเอกเลยนะครับมันจึงทำให้ไมกี้รู้แล้วนะครับว่าพระเอกเตรียมแผนการนี้ไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วชิบหายแล้วงานนี้ ส่วนทางฝั่งของพระเอกก็เกือบโดนเล่นงานนะครับโดย hitman คนอื่นๆที่มาช่วยไอ้มิคาอิลแต่ก็ไม่ขนามือพระเอกครับเหมือนตบเด็ก และเมื่อพระเอกจัดการกับลูกกระจอกเสร็จมันก็เหลือเพียงแค่คนเดียวแล้วนั่นคือไอเบลิคอฟซึ่งไอเบลิคอฟมันก็พยายามพูดโน้มน้าวพระเอกนะครับฉันสามารถคืนชีวิตให้แกได้แกมาเพื่อสิ่งนี้ไม่ใช่เหรอฉันจะเลิกจ้างฆ่าแกถ้าแกไม่ฆ่าฉันตกลงไหมและนี่ก็คือคำตอบของพระเอก และเมื่อภารกิจทุกอย่างเสร็จสิ้น พระเอกก็นั่งรอมอบตัวเลยนะครับ ไม่ยอมขัดขืนอะไรเลย ขนาดแค่มองหน้าไมกี้ยังไม่กล้ามอง มันจึงทำให้ไมกี้เริ่มสงสัยแล้วนะครับ ว่าทำไมพระเอกถึงยอมให้จับง่ายขนาดนี้ ตามตัวมาตั้ง 3 ปีจะยอมให้จับง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ใช่มั้ง และดูจากสีหน้าของพระเอกก็รู้แล้วนะครับว่าควรจะจบยังไง ไม่นานครับก็มีกลุ่มรถมาดักรถของไมกี้กันเต็มไปหมด และคนที่มาดักรถไว้นั่นก็คือเจ้าหน้าที่สมิธจำกันได้ไหมครับ ลุงสมิธก็ได้บอกกับไมกี้ว่าผมขอสั่งให้พวกคุณทุกคนไปกับผมเดี๋ยวนี้ เพราะเราได้ข่าวมาว่าคุณมีเหตุเกี่ยวข้องกับผู้ก่อการร้าย และถ้าไม่ไปกับผม ผมสามารถยิงพวกคุณพรุนได้ โดยที่จะไม่มีใครรู้เรื่องนี้ ไมกี้ก็ได้ตอบกลับว่าเราเป็นตำรวจสากลนะ และเราก็กำลังจะส่งอาชญากรข้ามชาติ ลุงสมิธจึงได้ตอบว่าอาชญากรไหนอะเรียบร้อยฮะ โดนบิดแบบคมๆ พระเอกได้หนีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่ลุงสมิธจะได้บอกว่าในนามของประเทศอเมริกา ผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะ โอ้โห โคตรแสบเลย ก่อนที่จะมีข้อความส่งมาหาลุงสมิธว่าเราเจ๊ากันแล้วนะ แน่นอนครับ มันคือข้อความจากพระเอกที่หนีไปได้เรียบร้อยแล้ว หนังก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน พระเอกก็ได้ถามกับไมกี้ว่าคุณเป็นคนดีไหมสารวัตรแต่คุณเคยฆ่าคนนี่ แล้วคนดีเขารู้สึกยังไง เวลาที่ต้องฆ่า ซึ่งไมกี้ก็ได้ตอบว่า ถ้ามีคนจะพยายามฆ่าฉันหรือครอบครัวฉัน ฉันก็จะหาทุกวิธีทางเพื่อฆ่ามันให้ได้ แต่นอกเหนือจากนั้นฉันก็ไม่รู้ ก่อนที่ไมกี้จะได้บอกกับพระเอกว่า นายรู้สิว่าฉันสามารถมีอำนาจในการพานายออกมาทางประตูหน้าได้ และนี่คือแผนการทั้งหมดของนายใช่ไหม ถึงยอมให้โดนจับแบบง่ายๆ ซึ่งพระเอกบอกเพียงแค่ว่าอย่ามายุ่งกับผมอีก ก่อนที่พระเอกจะเปิดศพ hitman คนหนึ่งออกมา แล้วก็บอกกับไมกี้ว่า นี่คือคนที่คุณตามล่ามาตลอด 3 ปี เขาถูกยิงด้วยปืนของคุณ และขอให้คุณทำตามแผนนี้ เพื่อพวกเราทั้งคู่ และหวังว่าพวกเราจะไม่ได้เจอกันอีก ถึงแม้ไมกี้จะยอมรับไม่ได้ แต่นี่มันคือวิธีการเดียวที่ทำให้เขาสามารถรอดชีวิตไปได้ ส่วนทางฝั่งของนิก้า ตอนนี้ความฝันของเธอก็เป็นจริงแล้วนะครับ พระเอกเล่นซื้อสวนองุ่นให้เธอเลย รวมกับคฤหาสน์อีกด้วย เรียกได้ว่าเปย์แบบโคตรสุด จะเปย์สาวทั้งทีมันก็ต้องเปย์แบบนักฆ่านี่แหละครับ ซึ่งพระเอกก็ตามดูนิก้าห่างๆอย่างห่วงๆ ก่อนที่หนังจะได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนัง Hitman ปี 2007 หนังเรื่องนี้ผมแนะนำให้ไปดูในฉบับเต็มนะครับ ผมรู้สึกว่าบทค่อนข้างดีเลย แล้วก็ฉากแอคชั่นก็ไม่แพ้กันครับ ผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่กดไลค์กันเข้ามา และก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ได้อัพคลิปนานพอดีไม่สบายนิดหน่อย และสำหรับคลิปนี้มันก็คงเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับปี 2567 ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามตั้งแต่ช่องเพิ่งเปิดจนถึงตอนนี้ และในปี 2568 นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านมีความสุขกับปีใหม่ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ในการทำคลิปต่อไปของผม ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับผมที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้ผมในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในปีหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ